วัยรุ่นที่เติบโตมาในยุค เก้าสิบ ถ้าจะให้พูดถึงยุคนั้น ถือว่าเป็นยุคที่มีเสน่ห์เป็นอย่างมาก พอวัยรุ่นยุคนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ยังคงโหยหากลิ่นอายของยุคที่ตัวเองนั้นยังเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่ ในวงการเพลงก็เช่นกัน วัยรุ่นในยุค เก้าสิบ นั้น กว่าที่จะมีนักร้องออกอัลบั้มมาสักคนหนึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะนักร้องสมัยก่อน ต้องทำเพลงออกมาอย่างน้อยๆก็ต้องสิบเพลง ถึงจะวางออกขายได้ วันนี้ก็จะมาขอย้อนวัยไปเกี่ยวกับนักร้องหญิงที่โด่งดังในยุค เก้าสิบ ขอเน้นย้ำนะครับว่าเป็นนักร้องหญิงวัยรุ่นของยุคนั้น ที่โด่งดังระเบิดระเบ้อ ยอดขายเทปซีดีพุ่งกระฉูด ความนิยมกระจาย หลายคนมีคอนเสิร์ตใหญ่เดี่ยวๆ ซึ่งสมัยนั้นนักร้องที่จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบใหญ่ๆ ขายบัตรเข้าชมนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องเป็นนักร้องที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยทีเดียว โบสุนิตา ลีติกุล ศิลปินหญิง ล้านตลับเร็วที่สุด สำหรับคนแรกก็คือ โบสุนิตา นักร้องสังกัดค่ายแกรมมี่ จุดเริ่มต้นของเธอนั้น เคยเป็นนักร้องคอรัสให้กับศิลปินคนอื่นๆมาก่อน จนมาถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โบสุนิตาก็มีผลงานเดี่ยวอัลบั้มของตัวเองในชื่อชุดที่ว่า โบ ตามชื่อเล่นของเธอ กับผลงานเพลงแนวป๊อปร็อก เสียงไพเราะที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมกับชุดแต่งกายในแบบกะลาสีเรือ และมีเพลงดัง อาทิเช่น ฉันรู้ ที่ทำให้โบโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน
อยากคืนเธอ ให้เข้าไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ
และอีกหลายเพลงที่กลายเป็นเพลงฮิต
หลับสบายไหม คงหลับสนิท ไม่ต้องคิดถึงกันก็ได้ไงไม่ พรุ่งนี้จะไปกับเธอ หากเธอเป็นเธอคนเดิมได้นาน ไม่อยากรักคนที่ไม่อยากรักเรา ไม่อยากมองเราก็ตามใจ
กระแสความแรงของเธอทำให้ผลงานอัลบั้มชุดนี้มียอดขายทะลุล้านตลับภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน ซึ่งเร็วที่สุด กระแสความแรงของเธอฉุดไม่อยู่ จนในปีเดียวกันนั้น ต้นสังกัดก็ได้ออกเพลงพิเศษที่ชื่อว่าขอเป็นคนของเธอ และวางขายในปกใหม่ ออกมาเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนเพลง ซึ่งก็มียอดขายถล่มทลายเช่นเคย
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดี กับเธอ
รวมอัลบั้มเดี่ยว เปลี่ยนปก เพิ่มเพลงพิเศษ ก็มียอดขายถึง สองล้านเก้าแสน ตลับสำหรับอัลบั้มนี้
ก็เกิดตามเธอไม่กี่วันรัก ก็เด็กกว่าเธอนิดเดียว
นิโคเทริโอ ต้นฉบับความกะโปโล สำหรับนิโคเทริโอ มีผลงานเพลงอัลบั้มแรกชื่อว่ากะโปโล และมีเพลงที่ชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้มเป็นเพลงเปิดตัว ตอนที่เธอปรากฏตัวใหม่ๆ นิโคมีอายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว แต่ด้วยความหน้าเด็กของเธอ ทำให้ผู้คนในยุคนั้นต่างเดาอายุเธอไม่ออก คิดว่าเธอยังเป็นเด็กกะโปโลตามเพลง ความน่ารักแบ๊วๆใสๆของเธอนั้น ประกอบกับเสียงที่ไพเราะน่าฟัง ทำให้อัลบั้มกะโปโลมียอดขายทะลุล้านตลับได้ในเวลาไม่นาน และหลังจากนั้นก็ทยอยมีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆ ทั้งอัลบั้มบุษบาหน้าเป็นในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อัลบั้มพันดุในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และอัลบั้มหัวใจเดินทางในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ฉันชื่อบุษบา ญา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 ฉันก็สู้คนค่ะ ฉันก็สู้คน ฉันไม่แกล้งใครไม่ใช่ไม่สู้คน โอ้โอ้โอ้แล้วฉันจะหนีไปไหนโอ้โอ้โอ้สงสัยเธอนั้นจะรู้ ต่อไปนี้นะ จะไม่ยุ่งเลยถ้าหากสุดที่รักของฉันน่ารักที่สุดเป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู
ปัจจุบัน นิโคเทริโอ ก็ยังคงโลดแล่นในวงการบันเทิง ในฐานะนักแสดง พิธีกร และนักร้องให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่เสมอๆ นัทมีเรีย จากนักแสดงมาออกอัลบั้มที่ร้องเพลงดีจับใจ นัทมีเรีย เริ่มเข้าสู่วงการในฐานะนักแสดงวัยรุ่น จนกระทั่งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นัทมีเรียก็มีผลงานเพลงภายใต้สังกัดแกรมมี่ซึ่งทำให้เรารู้ว่านัทมีเรียนั้นร้องเพลงจัดอยู่ในขั้นนักร้องมืออาชีพ ไม่ใช่เป็นเพียงดาราที่ร้องเพลงเป็น สำหรับอัลบั้มแรกในแนวเพลง Pop Dance อาร์ แอนด์ บี นี้ก็มียอดขายทะลุล้านตลับได้ในเวลาต่อมา และต่อจากนั้นนัทมีเรียก็มีผลงานเพลงออกมาอีกหลายอัลบั้ม แทบจะเรียกได้ว่าออกมาปีต่อปีกันเลยทีเดียว สมกับความสามารถและความฮอตของนัทมีเรีย เจ้าหญิง Pop Dance อาร์ แอนด์ บี ในยุค เก้าสิบ
ว่างเมื่อไรก็ไม่นะว่างเมื่อไรมาหากันหน่อยปราศจากน้ำตาลนะดีนะปราศจากน้ำตาลปราศจากน้ำตาลนะดีนะตกใจหมดเลยหายใจหายคอกันแทบไม่ทัน ส่งมาให้เป็นของขวัญใน นปวดใจ อยากให้เธออภัยสิ่งที่กระทำเพราะนั่นคือความจริงใจ
อมิตา ทาทายัง ล้านตลับอายุน้อยที่สุด อมิตา ทาทายัง เริ่มต้นในฐานะศิลปินเดี่ยว ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนที่มีอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น และกวาดยอดขายทะลุล้านตลับภายในเวลาไม่กี่เดือน ในอัลบั้มมีเพลงฮิตเช่น โอ๊ะโอย
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
รบกวนมารักกัน
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
และเพลงช้าๆ พรุ่งนี้ไม่สาย ที่วัยรุ่นยุคนั้นต้องร้องตามกันทั้งบ้านทั้งเมือง
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา
จากนั้นทาทายังก็มีผลงานอัลบั้มที่สองภายใต้สังกัดแกรมมี่ในชื่อว่า Amazing Tata ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นทาทายังก็ย้ายสังกัดไปซบกับ บี อี ซี Tero Sony บี เอ็ม จี และมีผลงานต่อเนื่องอีกหลายอัลบั้มทั้งเพลงไทยและเพลงสากลที่ร่วมมือกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ต่างประเทศอย่างโคลัมเบียเรคคอร์ด
I believe, I believe in love, and like the stars above. I'm out with my girls, I always play a bit bitchy.
ด้วยความสามารถที่เกินวัย ทาทายังก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ร้องเพลงในพิธีเปิดกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ประเทศไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น
Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow.
ภาพที่เห็นในโทรทัศน์มันสร้างความตราตรึงใจเป็นอย่างมาก เพราะในขณะที่ทาทายังร้องเพลงเปิดงานในระดับทวีปอย่างสง่างามอยู่นั้น ผมในวัยเดียวกันกับทาทาก็ยังคงเล่นเกมวินนิ่งอยู่เลย ฉายาสาวน้อยมหัศจรรย์ในยุค เก้าสิบ คงไม่ได้เป็นคำที่เกินจริงแต่ประการใด
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit แค่นิดก็พอ little bit little more
นุกสุทธิดา สำหรับนุกสุทธิดา ได้ออกอัลบั้มชุดแรกในสังกัด อาร์ เอส Promotion ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในขณะที่มีอายุ สิบเจ็ด ปี โดยมีเพลงประจำตัวที่ใครได้ฟังก็ต้องนึกถึงท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเพลงถอนสายบัว
ถอนสายบัวและ ถอนสายบัวและ
หรือเพลงช้า เช่น รอได้ไหม
เพราะคิดถึงเขาอยู่ ถึงเขาจะจากไป
รักเธอไม่ได้ ที่ก็โด่งดังไม่แพ้กัน
รักเธอไม่ได้ ฉันทำไม่ได้
นอกจากงานเพลงแล้ว นุกสุทธิดาก็ยังโด่งดังในผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว คู่กับพระเอกอย่างเต๋าสมชายเข็มกลัด ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นที่โด่งดังครองใจวัยรุ่นวัยจ๊าบส่งผลให้นุกเต๋ากลายเป็นคู่จิ้นของยุค เก้าสิบ ที่วัยรุ่นชื่นชอบ
พรุ่งนี้เราก็จะไม่อยู่ละ เราแค่จะมาลานายเท่านั้นเอง เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น
จากนั้นนุกสุทธิดาก็มีผลงานเพลงมาอีกหลายชุด รวมทั้งงานแสดงมากมาย เรียกได้ว่าถ้าหนังหรือละครเรื่องไหน จั่วหัวว่ามีนุกสุทธิดาเป็นนางเอก รับรองได้ว่าต้องโด่งดังในยุคสมัยนั้นเลยทีเดียว
ประกาศเอาไว้ฉันมีสุนัขอยู่หนึ่งตัวเห่าอยู่ริมรั้วทุกคนต่างกลัวต่างรู้ดี ต่างคนเข้าใจ ต่างก็เรียนรู้ทุกอย่างที่สองเรา อย่ารอให้เกลียดกันแล้วค่อยบอก อย่าหลอกเลยว่ายังรักกันได้ ดูสิคะ ดูสิคะ ดูสิดูเขาทำ เอาสิคะ เอาสิคะ
สำหรับนักร้องที่นำมาเสนอในคลิปนี้คือนักร้องวัยรุ่นในยุคนั้น ส่วนหนึ่งมาจากการหาข้อมูลด้านความนิยม และเป็นความชื่นชอบส่วนตัว อาจจะขาดตกบกพร่องนักร้องที่หลายๆคนชื่นชอบไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ